หัวใจของการเรียนรู้ของเด็กนะคะ ก็หมายถึงว่าเราจะต้องจัดกิจกรรมตอนแรกเราต้องสำรวจเด็กก่อนว่าการเดินทางของเด็กหรือข้อมูลของเด็ก แล้วก็อุปสรรคปัญหาในการเดินทางของเขานะพอเราสำรวจข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาทำแผนการจัดประสบการณ์ แล้วก็เอามาจัดการเรียนรู้จัดกิจกรรมของเด็กให้เข้ากับบริบทของเรานะคะ เช่นการเดินทางนะคะว่าเราเดินทางเนี่ยใช้เส้นทางยังไงผ่านอะไรบ้าง เด็กได้เรียนรู้อะไรจากการเดินทางมา เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาจัดประสบการณ์ให้เด็กให้มันขึ้นอยู่กับบริบทของชุมชนเรานะคะ การจัดเรียนรู้นะคะอาจ จะทำกับหน่วยงานอื่นนะคะ เช่นอสมนะคะ หรือว่าตำรวจชุมชนนะคะ หรือว่าอาจจะมีหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมกันจัดกิจกรรมให้กับเด็กได้นะคะ โดยการคนที่เข้ามาร่วมในการกิจกรรมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับเด็กในของเราเนี่ยอาจจะเป็นคนในชุมชนหรือที่มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของ สภาพแวดล้อมในชุมชนของเราเป็นอย่างดี
เหมือนพอเราปลูกฝังเขาทางด้านความปลอดภัยทางถนนใช่ไหมคะ เด็กเขาก็จะได้เรียนรู้ในการแบบการใช้ชีวิตจริง ๆ เลยที่ไม่ได้อยู่แค่ภายในศูนย์ ก็คือพอออกไปข้างนอกเขาก็จะรู้ชีวิตเขาว่า เขาจะต้องใช้ทักษะชีวิตแบบไหนเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยในสังคมค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะ ก็คือตอนเก็บข้อมูลก่อน เก็บข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันค่ะ Epic Collect Five แล้วพอเราเก็บข้อมูลผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ก็รู้พื้นฐานเด็กแต่ละคนแล้ว พอเรารู้พื้นฐานเราก็มาจัดทำแผนการเรียนรู้ 11 แผนค่ะ เป็นแผนด้านความปลอดภัย เพื่อบูรณาการกับแผนการจัดการเรียนรู้ปฐมวัย 60 ค่ะ ปกติแล้วเดิมทีอะเราเยี่ยมบ้านอะค่ะ จะต้องแบบ เป็นเอกสารเยอะๆเลย เราต้องไปเขียนไปวาดแผนที่ไปแบบ ปักวาดแผนที่แล้วก็ลงไปจริง ๆ แต่ว่าแอปพลิเคชันเนี้ยเราไปแค่โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ในโทรศัพท์เครื่องเดียวอะมีข้อมูลที่เราจะต้องการถามผู้ปกครองว่าเราอยากถามด้านใด แล้วก็ส่วนแผนที่อะค่ะ เราสามารถปักหมุดได้เลย แล้วขึ้นเป็นที่จริง ไม่ต้องวาดแผนที่แบบแต่ก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ใช้แผนความปลอดภัยทั้งหมดทั้ง 2 เทอมของการเรียนรู้ของเด็กใช่ไหมคะ แต่ว่าใช้เป็นการสอดแทรกแผนจากเดิมที่เด็กเรียนที่ศูนย์อยู่แล้ว แต่สอดแทรกความปลอดภัยเข้าไปอีก 11 แผน ก็คือปลอดภัยทางด้านต่างๆ ที่อยู่ในศูนย์นะคะ ตั้งแต่ทางเข้าออก การเดินทางจราจรไปที่ไหนเรียนรู้สัญญาณไฟจราจรพวกเนี้ยค่ะ
ถ้าพูดถึงกระบวนการสอนนะคะ ก็อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าวันนี้เรามีแนวทางเนาะในการจัดการเรียนการสอนโดยที่เรามีการวิเคราะห์ผู้เรียนนะคะ โดยที่เราจัดทำแผนเพื่อความแตกต่างรายบุคคลนะคะ ก็เป็นการที่เรานึกถึง เด็กเน้นเด็กเป็นสำคัญนะคะ ก็คือลักษณะที่พึงประสงค์ที่จะเกิดกับเด็ก แล้วก็พฤติกรรมถาวรที่เขาเรียกว่า EF นะคะ ก็เราจะมีการพัฒนาโดยให้เด็กได้ลงมือทำนะคะ ก็ทำให้เด็กสื่อสารจากครูสู่เด็ก แล้วก็เด็กสู่ผู้ปกครอง พฤติกรรมก็ปรับเปลี่ยนได้ดีค่ะ
ขั้นตอนเราก็ต้อง มีการสอนนะคะ การสวมใส่หมวกนิรภัยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะคือเราจะสอนจากเด็กก่อนผ่านแผนการสอนนะคะ แล้วก็ใช้สื่อสอนเด็ก ว่า ถ้าเกิดเราสวมหมวกกันน็อกนะแล้วจะ มันจะปลอดภัย แล้วก็ให้เด็กเนี่ยคือไปบอกกับผู้ปกครองอะค่ะไปสื่อสารว่าเนี่ยให้พ่อกับแม่หรือว่าผู้ปกครองที่มาส่งที่โรงเรียนอะ ให้สวมหมวกกันน็อกด้วย เพราะว่าคุณครูสอนว่าถ้าใส่แล้วจะปลอดภัยนะอะไรเงี้ยค่ะ
การปรับพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงของเด็กและผู้ปกครองโดยการชักจูงก็คือ เล่าโดยการเล่านิทานเอาหมวกกันน็อก มาเล่าเป็นนิทานให้เด็กฟังแล้วก็ชักจูงการความปลอดภัยเกี่ยวกับ กฎการจราจรแล้วก็ ใส่หมวก ให้เด็กดูทุกวัน โดยการปรับพฤติกรรมตัวเองก่อนฝึกให้เด็กเห็นว่าเรา ก็สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ ชักจูงใหม่ๆก็คือให้เด็กใส่ก่อนแล้วก็ให้เขาชักจูงผู้ปกครองใส่ตาม
ผู้ปกครองเนี่ย เป็นบุคคลที่สำคัญมาก ซึ่งอย่างน้อยก็ต้องเราต้องไปให้ความเข้าใจเขาความเข้าใจว่าเราจะทำยังไงอย่างน้อยก็คือให้พาลูกหลานของเขาให้เข้ามาเรียนรู้กับหน่วยงานของเราที่ไปเพิ่มความรู้ให้เขา เพื่อเราจะปลูกฝังจิตสำนึกจากเด็กเล็กๆอย่างที่เข้าไปในศูนย์เด็กเล็กอย่างเงี้ย จำเป็นมากๆที่ต้องเอาผู้ปกครองมามีส่วนร่วมในการปลูกฝังครับ
การจัดการจุดเสี่ยงเฉพาะสภาพแวดล้อมข้างในอย่างเดียวไม่พอค่ะเพราะว่าการเดินทางไปมาของเด็กอ่ะไม่ขนาดถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อหรือมีรอยขรุขระนิดเดียวอ่ะ ก็เกิดสามารถเกิดอุบัติเหตุได้แล้วค่ะก็คือเลยจุดเสี่ยงก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องดำเนินการแก้ไขในการดำเนินการกิจกรรมพัฒนาความปลอดภัยทางถนนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะค่ะขั้นตอนในการทำงานคือเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนแล้วก็ผู้นำชุมชนผู้ปกครองอะหันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับจุดเสี่ยงโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนก็คือก่อนที่เราจะจัดการจุดเสี่ยงเราต้องใช้วิธีการประชุมแล้วก็ เหมือนก็ประชุมร่วมกันด้วยการแสดงความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนค่ะที่แล้วก็ผู้ที่สัญจรไปมาผู้ปกครองเนี่ยเขาจะมารับส่งเด็กทุกวันแล้วก็ผู้นำชุมชนเนี่ยในการใช้เส้นทางในการเดินทางเนี่ยค่ะเขาจะรู้ว่าตรงไหนมีจุดเสี่ยงจุดที่จะต้องแก้ไขก็คือเราต้องได้รับข้อมูลจากเขาแล้วหลังจากนั้นเราเหมือนเราได้จุดเสี่ยงเรียบร้อยแล้วเราก็นำเสนอต่อผู้บริหารอันไหนที่อบต.สามารถแก้ไขปัญหาเองได้โดยเราจะประสานงานไปที่กองช่างแล้วก็ งานป้องกันนะคะถ้าเกิดเขาสามารถแก้ไขปัญหาได้เราก็จะดำเนินการเองแล้วในกรณีที่เราจะแก้ปัญหาไม่ได้เราก็จะทำ หนังสือขอความร่วมมือไปที่แขวงทางหลวงสุพรรณบุรีค่ะแล้วก็ทางหลวงชนบทซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายของเราที่เกี่ยวกับความปลอดภัยทางถนนนะเขาก็จะสามารถเข้ามาช่วยเราดำเนินการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงตรงนี้ได้อะค่ะ
บางครั้งการรอหน่วยงานราชการเนี่ยมันมีเวลามีห่วง หรืองบประมาณขั้นแรกเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนในเบื้องต้นจากชุมชนและคนในพื้นที่ ใกล้ที่สุดคืออย่างน้อยก็ยังมีอบต.ซึ่งมีงบประมาณหนุน หรือว่าถ้าอบต.ยังไม่พร้อมก็มีงบประมาณจากกองทุนหมู่บ้านหมายถึงว่าชุมชนช่วยตัวเองก่อนครับ
สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือเราจะต้องสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนเพราะว่าทุกวันนี้งานดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอ่ะก็ หมายความว่าเราอาจจะต้องดำเนินการโดยการมีส่วนร่วมจากชุมชนถ้าเกิดไม่มีชุมชนเราก็ไม่สามารถดำเนินการอะไรให้สำเร็จได้ค่ะเพราะชุมชนเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสามารถดำเนินการไปแล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องอะค่ะถ้าเกิดมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนศูนย์พัฒนาเด็กสามารถดำเนินการไม่ใช่เฉพาะจุดเสี่ยงอย่างอื่นเราก็สามารถดำเนินการไปได้ค่ะ
ครับก็จากหลังจากที่จังหวัดได้กำหนดเป็นนโยบายและแผนงานมาในระดับจังหวัดแล้วก็สั่งการที่อำเภอแล้วนะครับ อำเภอก็ได้ศูนย์ระดับอำเภอได้สั่งการมาที่ศูนย์ระดับ อบต.ในระดับตำบลออกมาก็เราก็จะศึกษาแนวทางและนโยบายของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับนโยบายจากกระทรวงมหาดไทยเพื่อนำมา จัดทำแผนงานโครงการและมาตรการต่อไปที่มีความสอดคล้องกับนโยบายของในระดับกระทรวงและส่วนกลางโดยเฉพาะในระดับจังหวัดเพื่อมาศึกษาบริบทปัญหาและแนวทางที่เราจำเป็นต้องแก้ไข โดยเฉพาะในโครงการความปลอดภัยในทางถนน 100% ที่เราทำ กับศูนย์เด็กเล็กมาโดยตลอดอยู่แล้วเนี่ยเราจะใช้ ของ ศูนย์สปท.ของตำบลเนี่ยเป็นเครื่องมือในการเข้าไปให้การสนับสนุนอีกแนวทางหนึ่งของ การดำเนินงานของการศึกษาที่กับศูนย์เด็กเล็กที่ดำเนินการอยู่แล้วให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น
ก็คือให้ สนับสนุนในชุมชนนะครับซึ่งจะช่วยให้ความร่วมมือนะครับผลักดันในด้าน ของชุมชน และ ของผู้ปกครองของเด็กนะครับที่เราจะประชาสัมพันธ์สื่อสารให้ ชัดเจนนะครับในด้าน สนับสนุนหรือด้านช่วยเหลือ นะครับในท้องที่ของเราให้ ดียิ่งขึ้นไปนะครับ
ในฐานะที่ทำงานสพทมานานสพทกับศูนย์เด็กเล็กศูนย์เด็กเล็กน่ะทำดีอยู่แล้วแต่มันไม่น่าจะพอมันจะต้องเอาศูนย์เด็กเล็กเนี่ยไปเชื่อมโยงกับระดับหมู่บ้านระดับตำบลข้างล่างเชื่อมโยงกับผู้ปกครองเพื่อมาร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดประโยชน์ให้เป็นรูปแบบเขาเรียกเป็นรูปแบบกระทำมีสพทหมู่บ้าน แล้วก็ขยับเคลื่อนมาสพทท้องถิ่น แล้วขยับเคลื่อนไปสพทอำเภอแค่นี้พอมันจะเชื่อมโยงกันได้